ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมที่ไหนดีกิจกรรมเด่นอาหารอร่อยนะฮะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปฟินกันถึงที่เลย และสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอืม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห บรรยากาศที่นี่ดีมาก School Bus ฮะ มาแถวราชบุรณะนะฮะมาไม่ไกลจากจากทางด่วนมาเท่าไหร่ประมาณสักกิโลกว่าๆก็ถึง School Bus แล้วนะครับบรรยากาศเป็นกันเองมากนะครับ ทุกอย่างเงียบสนิทครับ ก็น่าเห็นใจนะร้านอาหารทุกทุกร้านเนี่ยบอกตรงๆไม่ใช่ร้านนี้ร้านเดียวคือมันปิดหมดอ่ะเพิ่งมาเปิดได้สักประมาณเริ่มวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งเพราะว่า เราก็รอเวลาเปิดนั่นแหละพอวันที่หนึ่งเปิดได้เราก็มาอะไรพาครอบครัวมาเพราะว่าเราเราเราห่างจากครอบครัวมันได้โดยเฉพาะหนูๆเด็กๆน่ารักเราเราห่างเขาไม่ได้แล้วไม่รู้เขาติดเราหรือเราติดเขาไม่รู้อ่า ก็เดี๋ยวนี้ฮะดีคือว่าเป็นโซนๆสำหรับครอบครัวก็โซนครอบครัวแบ่งแยกแยกยกเป็นโต๊ะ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 มันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าก่อนเข้ามาก็วัดอุณหภูมิแล้วก็ ใช้เจลมีเจลล้างมืออย่างนั้นต้องใส่แมสก่อนเข้ามานะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทางร้านนะครับเพราะว่า ก็เนี่ยเป็นโซนๆเนี่ยดีนะ
อืมใช
ดีนะ
่
อ๋อแน่นอนครับมาค่อนข้างมั่นใจมากแล้วก็เรามาบ่อยแล้วเรารู้แล้วว่าที่นี่ทางร้านเขาเขาป้องกันเต็มที่แล้วครับผม
เมนูของทางร้านจัดจ้านทุกอย่างเลยนะคะ
อืม
อย่างโดยเฉพาะผัดฉ่าทะเลเนี่ยคือมาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งเลยค่ะ
อืมโอ้โห
แล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลานี่สดจริงเลย
อืม ใช่
นะคะ รสชาตินี่แบบ คือแบบหมดทั้งตัวค่ะ นี่มาปั๊บๆเดี๋ยวก็หายไปทั้งตัวแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือ
ใช่
ซุปเนี่ยค่ะ ซุปอะไรนะ
โอ้
chicken butter chicken
<laughs> ใช่ครับซุปเปอร์ตีนไก่ครับผมอร่อยมากชอบมากไม่รู้เป็นไรครับชอบกินตีน <laughs> โอ้มันมันอร่อยบอกไม่ถูกบอกไม่ถูกต้องมากันเองต้องมาเองรับรองว่าอร่อย
นี่อะไรคะ นี่อะไรคะอันนี้คืออะไรคะ
อร่อยเหลือ อันนี้ผัดชา ผัดชาชิมสิคะชิมเลย
เผ็ด
กุ๊กที่เนี่ย เขาจะไม่เปลี่ยนมือเลยเพราะว่ามีกุ๊กคนเดียว อร่อยทุกอย่างเขาห้ามเปลี่ยนมือกุ๊กไง
ทำทุกอย่าง
ผมบอก ว่าทำทุกอย่าง มันอร่อยอาจจะผู้ช่วยอะไรก็แล้วแต่นะแต่กุ๊กนี่ห้ามเปลี่ยนเลย ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็ฉีดกันส่วนมากแล้วฉะนั้นการป้องกันเต็มที่แล้วก็ทางร้านก็มีมาตรการเข้มเข้มงวด ที่สุดแล้วครับผมว่าการแยกโต๊ะแบ่งโซนแต่ละครอบครัวแต่ละแต่ละคนแต่ละหมู่นะครับ
ก็เหมาะกับครอบครัวนะคะนี่เรามาเป็นในกลุ่มครอบครัวก็คือมีทั้งคุณยายมีทั้ง
อืม
เด็กเล็กนะคะ
อืม
ก็โดยพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ค่ะบรรยากาศเนี่ยเหมาะสำหรับการมาทานข้าวเป็นกลุ่มครอบครัวนะคะ
ฉะนั้นเขาป้องกันเต็มที่แล้วแล้วก็เข้ามาก็มีการวัดอุณหภูมิมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับฉะนั้นเรา ปลอดภัยแน่นอนครับผม
สวัสดีครับ ผมเมืองชัยกิติเกษมนะครับหรือเมืองชัยจันทวิมล นะครับอดีตแชมป์โลกและว่าที่ผู้สมัครสกเขตบางบอนนะครับ วันนี้ได้มาที่ร้าน School Bus นะ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เมื่อ สองสาม ปีก่อนนะ ที่โควิดยังไม่เกิดหรือยังไม่แรงมากๆเนี่ยก็มาประจำที่นี่ นะครับ อาหารทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่มากินแต่ละครั้งแต่ละหนไม่เคยซ้ำกัน ความอร่อย ไม่มีเปลี่ยนแปลงอร่อยเหมือนเดิมอร่อยทุกอย่างนะครับ มีโควิดใช่ไหม
ใช่ครับ
มีโควิดนะ เขาอะไรวะเขาส่งเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
แก
Grab LINE MAN
เอ อไลน์แมนที่ห้ามอยู่อยู่อยู่ริมสนามฟุตบอลน่ะใช่ไหม
สั่งกลับบ้าน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่นะเอาไม่ใช่ไม่ใช่เอา Grab LINE MAN ที่สั่ง
มุกเยอะ
ไปส่งที่บ้านนะครับก็จะสั่งประจำที่ร้านนี้นะครับส่งไปถึงนี่สั่งจากราชบุรณะส่งบางบอนน่ะ คือพูดง่ายๆใน area พื้นที่ฝั่งธนเนี่ย ที่นี่ส่งหมด ในในแง่มุมนี้นะ ไม่ต้องไปที่ School Bus นะ ถัดไปอีกร้านหนึ่งก็ได้ ผมก็จะไปมองดูว่าการการการ support หรือการดูแลลูกค้า การการดูแลลูกค้าเบื้องต้นอย่างเช่นมีที่วัดตรวจอุณหภูมิหรือไม่หนึ่งสอง เนี่ยมีดูแลเบื้องต้นวางหรือไม่สาม ลูกค้าโดยรวมหรือพนักงานมีแมสหรือไม่ถูกไหมครับ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้มันโอเคหมดแล้วเนี่ย เราตัวเราตัวผมหรือตัวผู้บริโภคที่เข้าไปก็เข้าได้เลย นะครับเข้าได้เลยอย่างเช่นที่นี่ School Bus ถ้าพูดกันง่ายๆนะฟังให้ชัดนะผอ.ยันพันโลง ฉีดหมดแล้ว ฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ